ต้นหูกวาง กินยังไงที่อีแม่ชอบมาก ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องของชะนีมีชีสนะคะ เคยไหมคะตอนเด็กๆที่อยากจะไปโรงเรียนเพราะฝันถึงต้นหูกวางที่โรงเรียน ฝันที่จะไปเก็บลูกหูกวางปะดามมาเพื่อที่จะมากระเทาะเปลือกแล้วก็กินเม็ดข้างในมัน นี่อย่าบอกนะว่าไม่เคย แต่ถ้าใครเคยเนี่ยแสดงว่าเรารุ่นเดียวกันค่ะ หัวอกเดียวกัน แต่ก็ไม่เข้าใจนะทำไมว่าทำไมแบบทุกโรงเรียนที่ต่างจังหวัดเนี่ยจะต้องมีต้นหูกวางอยู่ในโรงเรียน และเด็กทุกคนเนี่ยก็จะแบบมีประวัติกับต้นหูกวาง ต้องไปเก็บลูกหูกวางมา แล้วก็เอาหินมากระเทาะทุบๆๆๆแล้วก็จะไปกินเม็ดข้างในมัน ซึ่งเฮ้ยคุยกับใครก็จะเจอประสบการณ์นี้ ไม่น่าเชื่อนะคะ มาอยู่ฝรั่งเศสเนี่ยเราก็มีประเดิมลูกหูกวางค่ะ เรามีลูกหูกวางกิน การกระเทาะเปลือกนะคะ ต้องใช้ศาสตร์และก็ศิลปะขั้นสูง ในการที่จะกระเทาะเปลือกมันออกมา ทุกอย่างที่พูดมาตะกี้เนี่ยคือเรื่องแต่งค่ะ บอกเลย อันนี้ไม่ใช่ลูกหูกวางค่ะ แต่มันไม่เห็นแล้วมันก็คิดถึงลูกหูกวางเนาะ อันนี้นะคะคือประเดิมอัลมอนด์ค่ะ ลูกอัลมอนด์เลย ตอนที่เห็นตอนแรก เฮ้ยมันหูกวาง ฉันต้องกิน ฉันต้องกิน ก็เลยเดินเข้าไป ก็ไม่ได้ซื่อขนาดนั้นว่ามันคือหูกวาง ก็เลยถามคนขาย เขาบอกว่ามันก็คือลูกอัลมอนด์ที่ยังไม่สุกดี ปกติแล้วอัลมอนด์ที่แบบเขาจะเอามากระเทาะเม็ดขายเนี่ยมันก็จะหน้าตามจะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็คือสุกกว่านี้ อันนี้คือเม็ดกำลังอร่อย กรุบกรุบกรอบกรอบ ถ้าให้เปรียบเทียบก็เหมือนเออมะม่วงกำลังแก่เอาไว้กินกับน้ำปลาหวานได้ เปรียบเทียบค่ะ อันนี้ไม่ได้กินกับน้ำปลาหวานเด้อ ก็อันนี้นะคะก็นี่แหละมะม่วงเฮ้ยไม่ใช่ ก็เลยถามคนขายว่าเนี่ยเนี่ยมันคืออะไร เขาก็บอกว่ามันคืออัลมอนด์ และถามเขาก็ต่อว่ามันกินยังไง เขาก็บอกว่าง่ายๆเลยค่ะ ใช้เทคโนโลยีขั้นสูง นั่นก็คือไม้หรือหินหรืออะไรก็ได้กระเทาะเปลือกออกมากิน เห็นไหมคะ ได้ความรู้สึกแบบหูกว้างหูกว้างมาก มันก็ต้องมีพลาดกันบ้างอ่ะ ไม่ได้อ่ะ เทคโนโลยีขั้นสูงค่ะ นั่นก็คือนี่เลยอันนี้และสากกระเบือที่เอาไว้ตำส้มตำนั่นแหละค่ะ สากอันนี้แหละ เอาไปวางเสร็จแล้วก็ทุบทุบทุบอาจจะมีผิดบ้างพลาดบ้าง ทุบแล้วก็ถ้าทุบแรงไปก็อาจจะไม่ได้กิน เพราะมันแตกหมด ถ้าทุบเบาไปนะคะ มันก็จะมีแค่เปลือกออกมาเหลือไอ้ตรงเปลือกแข็งข้างในอ่ะมันยังอยู่ ซึ่งอันนี้เนี่ยนะคะก็บอกเลยว่าคุณจะต้องใช้การคำนวณแรงนะคะว่าคุณต้องใช้แรงทุบเท่าไหร่ คุณถึงจะได้ทุบอันนี้ออกมาให้ได้เป็นเม็ดอย่างนี้นะคะ ซึ่งพอได้เม็ดอันนี้เสร็จนะคะ คุณก็ต้องใช้นิ้วสวยๆของคุณนะคะบรรจงปอกมันออกมาค่ะ ปอกนี้นะคะ ปอกปอกเปลือกออกนี่ เสร็จแล้วก็กินค่ะ รสสุดอะชอบ แต่ถ้าใครชอบกินเปลือกนะคะ ก็กินไปทั้งเปลือกด้วยเลยก็ได้ค่ะ แต่เราไม่ชอบ เราก็เลยปอกให้มันเหลือแค่เม็ดขาวๆแล้วก็กิน อันนี้นะคะขอบอกเลยค่ะว่าเป็นอะไรที่อีแม่ชอบมาก นี่ค่ะหนึ่งปีต่อครั้งค่ะ นั่นก็คือช่วงก่อนหน้าร้อน ก็คือจะมีลูกอัลมอนด์นี่แหละค่ะขาย แต่ดามช่วงฤดูใบไม้ผลินะคะ ก็จะมีดอกอัลมอนด์นะคะ หน้าตาคล้ายดอกเชอร์รี่เลย cherry blossom มาก ดอกมันก็จะแบบสวยงามอย่างนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วมันก็จะมีลูกเขียวๆอย่างนี้ออกมา ถ้าใครที่อยู่ที่ฝรั่งเศสแล้วก็ต่างจังหวัดหน่อยนะคะ ก็สามารถที่จะไปจิกจิกจากต้นข้างทางได้ แถวฝรั่งเศสใต้ปลูกเยอะมากค่ะ บางทีก็ไปเดินเฉียดเฉียดแล้วก็แบบเออแอบเด็ดมาสักลูกสองลูกอะไรอย่างนี้ แต่ปกติละพลาดค่ะ ได้มาแบบยังเป็นน้ำอยู่เลยค่ะข้างใน ก็เลยตัดสินใจไปซื้อดีกว่า ก็ได้มาแบบนี้นะคะ ทุกปีก็จะสามารถไปซื้อได้ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตที่เรียกว่ากองเฟนะคะ ที่ห้างอื่นไม่เคยเห็น เพราะว่าไม่ค่อยได้ไปมั้ง ถ้าใครมาฝรั่งเศสช่วงนี้นะคะ แนะนำเลยค่ะ มันมากเลยค่ะ ไปซื้อมานะคะ แล้วก็ไปทุบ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 อย่างนี้นะจะได้ความรู้สึกตอนสมัยประถมที่แบบว่าไปรอให้หูกวางมันร่วงลงมา แล้วก็เอามากระเทาะกินเม็ดข้างในมันนะคะ ซึ่งเท่าที่จำความได้ผ่านไป สาม สี่ ห้า ทศวรรษเนี่ยก็ จำไปได้แล้วว่ามันมีอะไรให้กินหรือว่าในเม็ดหูกวางเนี่ยแต่มันเป็นอะไรที่ฝังหัวชีวิตในวัยประถมของอีแม่มาก อันนี้นะคะอยากจะบอกเลยว่าคนฝรั่งเศสบางคนนะคะ ยังไม่รู้เลยค่ะว่ามันสามารถกินแบบนี้ได้ เพราะอีแม่นะคะก็เคยซื้อไปนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่สามีกิน เขาบอกว่ามันคืออะไรทำยังไง ก็ไปทุบโชว์ให้เขาค่ะอืมเป็นไงล่ะคะชะนีไทยมาทุบโชว์เม็ดอัลมอนด์ให้คนฝรั่งเศสกิน ส่วนคุณสามีนะคะ he ก็เฉยๆค่ะไม่ได้ว่า happy อะไรกับมันมาก he บอกมันไม่มีรสชาติเลย กินอัลมอนด์เป็นเม็ดๆที่แบบเขากระเทาะมาแล้วมันกว่าอีก ด่าคุณสามีไปว่าแกมันไม่เข้าใจหรอกเพราะแกไม่รู้จักต้นหูกวาง แกมันไม่มีความรู้สึกกับต้นหูกวาง ความรู้สึกที่ต้องรอคอยให้ลูกหูกวางมันร่วงลงมา ก็มีความเป็นกุลสตรีนะคะ ก็เลยไม่สามารถปีนต้นหูกวางขึ้นไปได้ เปล่าหรอกค่ะ กลัวครูตี <laughs> โอเคค่ะ นี่แหละวิดีโอนี้นะคะ ไม่มีอะไรเลยก็คือแม่แค่มาแชร์อันนี้เลยว่าเนี่ยแหละที่ฝรั่งเศสนะคะทำให้มีความรู้สึกในการคิดถึงหูกวางขึ้นมาค่ะ นั่นก็คือลูกอัลมอนด์เขียวๆอย่างนี้นะคะ นี่ใครที่อยากคิดถึงความหลังตอนสมัยประถมนะคะ ที่ต้องเอาลูกหูกวางมากระเทาะนะคะ มาลองกระเทาะอัลมอนด์ก็จะดีมากค่ะ โอเคค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะก็บ๊ายบายค่ะ ติดตามอีแม่ชะนีต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบาย
Just do it, do it, just do it, just do it right, do it right, right, just do it, do it right, just do it, do it right, just do it, just do it right, do it right.